เพราะว่าที่จริงอะสถานที่ไม่สำคัญแบบว่าคนที่อยู่ด้วยอะเอออะไรประมาณนี้
You can't manage this, can't break this, boy, I'm funded. Gotta keep my distance when
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อคริสโตเฟอร์เดวิดเดวิสครับ
เป็นคนไทยครึ่งอะไรครับ
ครึ่งอเมริกันครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
ส่วนสูงและน้ำหนัก
180 70กิโลครับ
อยู่ไทยมานานเลยไหมครับ
ก็ครั้งนี้อยู่มาประมาณแบบเกือบ3 ปีได้ครับ
เกิดที่ไทย
เกิดที่ไทยครับ
ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ไหนครับ
คณะนิเทศจุฬาเนี่ย
อ๋อ <laughs> อยู่ข้างหลังนี่เอง
ใช่ครับ
โสดหรือมีแฟนครับ
โสดครับ
โสดมากี่ปีแล้ว
ปีครึ่ง ใช่ปีครึ่ง
ทำไมถึงเลือกที่จะโสดครับ
มันต้องโฟกัสเรื่องตัวเองครับไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นแฟนที่ไม่ดีตอนที่มีอ่ะเพราะว่าแบบว่าไม่มีเวลาให้เขา
อ๋อถ้าสมมติว่าเราเลือกผู้หญิงที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้นะเราชอบสเปคแบบไหน
สเปคเหรอที่จริงอ่ะสุดท้ายแล้วก็ดูที่แบบว่านิสัยเขาเป็นคนแบบไหนว่าเขามี passion อะไรแบบตรงกับเราไหม
ชอบนิสัยแบบไหนครับ
ที่จริงมีความมุ่งมั่นในแบบว่า passion ของเขาคือแบบว่าอ่ะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้แต่พออยู่ด้วยกันก็แบบส่งเสริมกันอะไรอย่างนี้
สมมุติว่าเราได้เป็นแฟนกับเขาคนนี้นะเราอยากพาเขาไปเขาดาวที่ไหน
อยาก ที่จริงถ้ามีแฟนจริงๆก็ไม่อยากไปที่ที่แบบว่าคนเยอะอะไรขนาดนั้นอะไรแบบชิลๆต่างจังหวัดอะไรแบบสบายๆใช่อะไรประมาณนั้น
ไพรเวทหน่อยๆ บอกอะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามา3คำ
ก็ไปกันไหม
ไปกันไหม
เออ
ไปไหน
ก็
ไปไหนก็ได้
เออ ถ้าแบบว่าเพราะว่าที่จริงอะสถานที่ไม่สำคัญแบบว่าคนที่อยู่ด้วยอะเอออะไรประมาณนี้
คนที่อยู่ด้วยสำคัญที่สุด
ใช
เชี่ย
่
เดอะเบสมากเยี่ย
You can't manage this, can't break this, boy, I'm funded. Gotta keep my distance when you not 100. Go the same one say they.
TAIYANG CUPID.